โอเคครับวันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire หรือสุ่ม ไอ ดี เกมอะไรจะมาแนะนำนะครับ นี่นะครับวิธีการสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเข้าสู่ระบบนะครับนี่ครับกดเข้าไปมุมซ้ายบนนะครับนี่ครับเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ พอเราสมัครเสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นวิธีการเติมนะครับนี่ครับดูวิธีการเติมนะครับ นี่นะครับ พอเราเติมเสร็จแล้วเราก็เอาลิงก์มาวางไว้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูวิธีการสุ่มให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสุ่ม ไอ ดี สุ่มท่าปักธงสุ่มของไม่เกลืออะไรประมาณนี้นะครับ สุ่ม ไอ ดี นะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นสุ่มท่าปักธงนะครับแต่ผมจะเลือกเป็นสุ่มรหัสไม่เกลือนะครับ นี่นะครับทำการสุ่มไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลคนที่ได้นะครับคนที่สุ่มได้นะครับ โอเคครับผมก็ได้หกสิบแปดเพชรนะครับผมจะทำการสุ่มอีกรอบเลยนะครับ จะได้ไหมครับ โอเคครับเราก็ได้หกสิบแปดเพชรอีกรอบนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มอีกรอบนะครับ ผมเติมเครดิตมาเยอะครับไม่ต้องกลัว โอเคครับเราจะได้ไหมครับโอเคครับเราได้หกสิบแปดเพชรอีกรอบนะครับไม่เป็นไรครับผมจะทำการสุ่มอีกนะครับ ดูครับว่าจะได้ไหมครับ ได้หกสิบแปดเพชรแล้วครับไม่เป็นไรครับผมเติมมาเยอะครับทุกคน นี่ครับผมก็ทำการสุ่มไปเลยครับ นี่ครับจะได้ไหมครับจะได้ไหมครับ เฮ้ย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 ได้เคมังกรฟ้าเฉยทุกคน ได้จริงครับเว็บนี้ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี เกมที่เราได้นะครับนี่ครับกรุณาทักเพจเพื่อรับของรางวัลนะครับโอเคครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการทักเพจมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเซ็นเซอร์ไว้นะครับ นี่นะครับได้จริงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้รหัสมังกรฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับใครที่อยากสุ่มเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ แบบตึงจัดนะครับทุกคนนี่นะครับ ตึงจัดตึงจ๋าครับทุกคน ใครที่อยากสุ่มเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับแบบเว็บนี้ดีเกิน โอเคครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาประกาศผลผู้โชคดีที่ได้รหัสไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่นะครับแต่ถ้าไม่ทักมาผมก็จะทำการแจกคนใหม่เลยนะครับ ก็ ทักมาหาผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กติกานะครับก็คือดูคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้ถึงร้อยไลค์ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูพวกชุดอะไรกันเลยเนาะเอาเดี๋ยวก่อนที่จะไปนะครับ ผมจะ บอกอันนี้นะครับ ก็รหัสนี้ผมก็ทำการ ซื้อมาในราคาหลักร้อยนะครับ ก็ตึงไม่ตึงก็ดูเอาเองนะครับ ของ ของเยอะหรือไม่เยอะก็พิจารณาเอาเองนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับรหัสนี้ก็เล่นมานานแล้วนะครับผมก็ได้มาในราคาหลัก สามหลักนะครับ ไม่รู้ว่ามันถูกหรือแพงนะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ถ้าถูกนะผมก็จะซื้อมาแจกอีกนะครับ อันนี้ผมได้มาในราคาแค่สามหลักนะครับทุกคน หลักพันตอนนี้ผมยังไม่มีเอ่อมีงบเนาะ เอาหลักร้อยไปก่อนนะครับ อันนี้รหัสหลักร้อยนะ ของก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ร้านนี้จะเล่นมานานแล้วนะครับ เนี่ยจะมีไอชุด ชุดกล้ามสีขาวด้วย เขาเรียกว่าชุดอะไรไม่รู้นะครับ แต่เล่นมานานละรหัสเนี่ย ของประมาณนี้นะครับ ตัวละครประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพวกท่าทางกันบ้างนะครับ นี่เนาะท่าทางก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีเสียงนกอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่นะครับ พวกแอร์บอร์ดอะไรเนาะ อันนี้พวกร่มชูชีพนะครับ ผมจะรีบๆเลื่อนๆนะครับ ใครดูไม่ทันก็เอ่อสโลว์เอานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูพวกอาวุธกันบ้างนะครับ อาวุธหลักๆก็ครบเลยนะครับรหัสนี้ ผมไม่รู้มันถูกหรือแพงนะ ผมได้มาในราคาแค่สามหลักเองนะครับ ใครว่าคุ้มก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้ซื้อมาแจกอีกนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ปืน เอ่อ ปืน เอ ยู จี นะครับ เป็น skin ที่ดีมากเลยนะครับ แต่รหัสหลักผมยังไม่มีเลยเนาะ เอ่อ เอ ยู จี เนี่ย นี่นะครับ นี่ครับ skin เอ ดับเบิลยู สองกระบอกเลย skin ขาก็มีนะครับ ได้ไปก็เล่นได้เลยนะครับ เติมกันรหัสนี้ นี่นะครับ ใครอยากได้รหัสดีนะครับ คอมเมนต์นะครับ ผมให้ทุกคนนะครับ คอมเมนต์เอาลิงก์เฟซของตัวเองมา แต่ไม่มีใครทำตามเลยครับ แต่ถ้าทุกคนทำตามมันจะง่ายนะครับ ผมจะได้ติดต่อแบบง่ายๆเลยนะครับ ถ้าสมมติคุณได้ใช่ไหม แต่คุณไม่ได้ดูคลิปนี้คุณก็อดไงครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมมาประกาศผลคนที่ได้คลิปหน้านะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ